คราวนี้เรามาดูกันว่านะคะ ขั้นตอนในปฏิบัติของการ เอ่อ แจกชุด ATK ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงของพื้นที่นะคะ อ่ะ ทำยังไงบ้างนะคะ เราจะอีกครั้งหนึ่งที่เราจะไปคุยกับท่านนายแพทย์วีรพันธ์ ลีธนกุล ผู้อำนวยการ สปสช.เขต สิบสอง สงขลาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณอรุณรัตน์ครับ
ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนสำหรับประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะขอรับชุดตรวจ
ครับ
ATK แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ ต้องทำยังไงบ้างคะ คุณหมอคะ
เอ่อถ้าแบบตรงตรงไปตรงมาเลยนะครับ ตรงไปตรงมาก็คือตามตามที่แนวทางที่ตั้งไว้
ค่ะ
อันแรกก็คือประชาชนเนี่ยก็ต้องลงแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับของของธนาคารกรุงไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าลงเสร็จแล้วก็เขาก็จะมาขึ้นว่าใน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 แอปเนี่ยก็จะถ้ามีแล้วต้องไปอัปเดตด้วยนะครับ อัปเดตเสร็จเขาจะบอกว่าการขอรับ ATK ฟรีนะฮะแล้วก็กดลงไปตรงนั้นเขาก็จะให้เราประเมินความเสี่ยงก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยประเมินความเสี่ยงมีข้อมีอยู่สามข้อนะครับ ข้อแรกคือตัวเรามีอาการไหมเช่นมีไข้สูงไออะไรพวกนี้นะครับ อาการจะได้ป่วยจะเป็นคล้ายๆไข้หวัดหรือโควิดนี่แหละ
ค่ะ
นะถ้ามีก็บอกว่ากดว่ามี ข้อที่สองอ่าเรามาจากพื้นที่เสี่ยงไหมนะฮะเช่นบางคนเดินทางมาจากจังหวัดสีแดงเข้มแต่เราเราตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดสีแดงเข้มอยู่นะ
อืม อืม <chuckles> ค่ะ
แต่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 ว่าเราอาจจะมาจากชุมชนหนึ่งที่พบพบว่ามีการระบาดเยอะถูกไหมฮะเราก็กดคลิกลงไปส่วนข้อสามก็คือคนใกล้ตัวเรานะอันนี้หรือคนใกล้ตัวหรือว่าเราไปสัมผัสคนเสี่ยงมาเลยนะฮะคนหรือว่าคนที่เป็นโรคมาเราไปสัมผัสมาเช่นเราไปทานข้าวหรือไปเสวนาอะไรกับเขาบางอย่างใช้เวลากันนานแล้วอาจจะพลั้งเผลอไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีข้อใดตรงนี้ข้อหนึ่งข้อใดตรงนี้เราก็สามารถไปขอรับได้นะครับพอเรียบร้อยเสร็จ
อืม
ปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเรามีสิทธิ์ได้รับนะครับเราก็เอาโทรศัพท์เราเนี่ยไปที่หน่วยที่เขาแจกนะครับซึ่งมันมีทั้งร้านยาทั้งคลินิกอบอุ่นทั้งโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ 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 ซึ่งร้านยาก็จะมีข้อมูลอยู่ในแอปว่า
แล้ว
เอ่อ
อ่าใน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 แอปจะมี
หรือแม้แต่โรงพยาบาลจะมีข้อมูล แล้วก็บอกระยะทางด้วยใช่ไหมคะว่าไกลจากคุณเท่าไรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อ่าใช่ใช่ใช่ผมเลยบอกไปก็เราก็เลือกที่อยู่ใกล้ๆเรานะฮะ
อา คุณหมอคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปขอรับนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราเลือกแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง
อ่า พอ พอเราเลือกแล้ว เอ๊ย นี่อันนี้ใกล้ ลองแตะไปดูว่าอยู่ตรงไหน ก็จะมีที่อยู่ขึ้นให้ว่าอยู่ตรงไหน ๆ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า พอดิฉัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยังไงต่อคะ
ครับ
พอตัดสินใจแล้วฉันจะไปเอาที่นี่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าก็ก็ไปก็ก็ไปพร้อมแอปหรืออีกแบบหนึ่งก่อนก่อนทำแอปอาจจะมาเช็คเช็คเช็คในนั้นในในกรุงไทยก่อนก็ได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หรือเช็คในผ่านหน้าหน้าเว็บของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบสองสงขลาก็ได้นะครับ
ค่ะ
search search คำนี้นะครับไปก็เช็คก็จะมีหน้า dashboard ให้เช็คซึ่งตรงนี้จะมีทุกแห่งทุกอำเภอทุกจังหวัดเลยที่ที่ที่ถ้ามีก็จะข้อมูลจะอยู่อย่างนี้เสร็จแล้วพอไปถึงที่ร้านเนี่ยทางร้านก็ให้เราให้เราเขาจะกดขอขอให้เรากด คิว อาร์ code ที่เครื่องเราเพื่อทางร้านได้สแกน นะฮะซึ่งคิว
อืม
อาร์โค้ดเนี่ยสแกนก็ก็จะรู้เลยว่าท่านยังไม่เคยได้รับถูกไหมฮะท่านได้รับเขาก็จะให้ท่านไปสองชุดนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยโดยสองชุดนี่ว่าเนี่ยท่านก็ควรจะรีบกลับไปตรวจเลยนะครับ
ค่ะ
ตรวจตรวจทีละตรวจทีละชุดสมมติว่าท่านตรวจแล้วผลลบเอาผลลบก่อนผลลบท่านก็ต้องถ้าท่านมีความเสี่ยงท่านก็ต้องระมัดระวังหรือแยกตัวเองไว้ก่อนนะฮะ
อืม
สักอาทิตย์หนึ่งหรือสักห้าวันก็ตรวจซ้ำถ้าตรวจซ้ำแล้วลบก็อาจจบแล้วไม่น่ามีปัญหาเนาะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตรวจสองครั้งแล้วแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าท่านไม่มั่นใจครบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครบสิบวันเนี่ยท่านไปขออีกชุดหนึ่งได้ไอ้ขออีกครั้งหนึ่งได้ขอไปได้เรื่อยๆจนกว่าของจะหมดนะฮะ
โดย เดี๋ยวนะคะ ขอครั้งที่ สอง นี่ต้องประเมินกลับไปเริ่มต้นประ นับ หนึ่ง ใหม่ ประเมินเหมือนเดิมไหมคะ?
อ่ะ ต้องประเมินเหมือนเดิมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านรับไปสองชุดแล้วท่านไม่ท่านทำแล้วท่านไม่ไม่รายงานผ่านแอปเนี่ยท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับใหม่นะครับ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เอ่อ คนที่ตรวจครั้งแรกแล้วก็เป็นบวก โอเค อันนี้ก็คือคุณติดแล้ว ใช่ไหมคะคุณ
อ่า
คุณเอา
อ่า
เอา เอากลุ่มบวกก่อนนะคะคุณหมอ
อ่า
เอาตรวจแล้ว
เอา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 ขอโทษเอาเอากลุ่มบวกก่อนครับอ่ะ
เอากลุ่มบวกก่อนดีไหมคะ อา นะคะ
อ่า
ค่ะ
เอากลุ่มบวกก่อน
ค่ะ
พอพอถ้าถ้าพอกลุ่มบวกก่อนเนี่ยคุณก็เข้าระบบ
ค่ะ
เข้าระบบก็คือถ้าอยู่ในพื้นที่ไหนก็รายงานส่วนใหญ่ก็คือรายงานสาธารณสุขอำเภอนะครับหรือแจ้งรพสตใกล้บ้านหรือโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้านก็ได้ว่าเนี่ยตรวจ ATK และบวกนะครับแต่เขาเขาจะได้ติดต่อให้คุณทำยังไงต่อนะครับเพราะว่าแต่แต่ละแต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันบางแห่งอย่างที่หาดใหญ่เนี่ยเมื่อเข้าสู่ระบบสาธารณสุขอำเภอก็จะรับเรื่องแล้วก็ประสานให้ไปตรวจ
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ หรืออาจจะให้รพสตใกล้บ้านในประสานเพื่อดำเนินการนำเข้าระบบเช่นจะทำ Home Isolation ดูแลที่บ้านหรือเข้าสู่
อืม
Community Isolation หรือเข้าเข้าโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
ค่ะ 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 อันนี้คือบวกนะคะ
เพราะเพราะอ่าอ่าเพราะฉะนั้นคือเวลาบวกแล้วเนี่ยคือเมื่อตรวจแล้วเนี่ยไม่ว่าบวกหรือลบขอให้รายงานผลในแอปด้วยนะครับซึ่งรายงานผลในแอปเนี่ยสบชก็จะทราบแล้วคนที่บวกเนี่ยเราก็เราก็จะติดต่อขั้นกลับไปด้วยเป็นอีกทางหนึ่งนะฮะแต่เดียวกัน
ค่ะ อ๋อ อา
ระหว่างรสบสชถ้าท่านไม่สบายใจบวกปั๊บท่านโทรติดต่อเองได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่าไม่เพราะว่าบางทีรสบชกว่าเราไปดึงข้อมูลมา
ค่ะ
เราเราก็จะใช้เวลาเนาะบางทีอาจจะทำให้เราไม่สบายเราติดเชื้อเราก็ต้องรีบรักษานะครับ
ค่ะ คือไม่ว่าจะบวกหรือลบ ให้รายงานผลในแอปพลิเคชันด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าบวก บางคนไม่รู้จะรายงานใคร ก็รายงานจากจุดที่คุณไปเอามาได้ไหมคะ ที่ไปเอาชุด ATK มาเนี่ยน่ะค่ะได้ไหมคะคุณหมอคะ?
ได้ได้อ่ารายรายงานที่รายงานที่ร้านเพราะว่าแบบนี้วันก่อนผมไปเยี่ยมร้านยาที่สงขลา
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่โอเคเภสัชเขาก็มีอะไรไลน์ไลน์ของร้านอ่าแล้วก็รายงานเป็นไลน์เลยว่าเออพี่พี่พี่หมอยาคะพี่หมอยาครับแต่ฉันบวกนะเดี๋ยวเขาจะช่วยติดต่อประสานกับทาง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หน่วยที่ดูแลรักษาให้ครับผม
คือมารายงานนี่คือไม่ต้องกลับมาที่ร้านนะคะ โทรศัพท์มาใช่ไหมคะคุณหมอคะ
เออไม่
หรือส่ง LINE มานะคะ
ไม่ไม่ต้องมา ครับไม่ต้องมาแล้วครับ
เดี๋ยวแบบมาเคาะประตูบอกว่า เอ่อ เป็นบวกครับ อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะถือว่าคุณติดแล้วคุณก็ให้ LINE หรือว่า ต หมายเลขโทรศัพท์ หรือบางร้านเหมือนที่คุณหมอบอกนะคะ บางคนก็ให้เป็น LINE ร้านไปก็จะได้ ได้ติดต่อกลับมาได้นะคะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอา ทีนี้ ผ ลบล่ะคะ ครั้งที่หนึ่ง
ถ้าถ้า
ก็ลบ ครั้งที่สอง
ลบ
ก็ลบ ก็กลับไปประเมินใหม่ถ้าคุณมีความเสี่ยงนะคะ
ถ้าถ้า กลับไป ก็ก็ขอใหม่ได้
ค่ะ เอ่อ แต่ว่าในระบบจะให้ไหมคะ เพราะว่ามีข้อมูลอยู่แล้วว่าคุณเอาไปแล้วชุดหนึ่ง
ถ้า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 คุณต้องรายงานทั้งสองครั้งแสดงว่าคุณใช้หมดแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะสองครั้งห่างกันประมาณเจ็ดวันคุณก็มีสิทธิ์ได้รับชิ้นใหม่สองอีกสองชิ้นอีก
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แบบแบบแบบเดียวกันสมมติว่าวันนี้ผมประเมินแล้วไม่ผ่านคือผมไม่มีความเสี่ยงถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พรุ่งพรุ่งนี้ผมไปไปเกิดความเสี่ยงขึ้นมา
ค่ะ
เช่นเช่นยกตัวอย่างส่วนอย่างที่เรารู้กันบางทีเราไปอยู่ในไทม์ไลน์ของใครบางคนเนาะเอาเฮ้ยเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นนี่หว่าแล้วฉันก็อยู่ในในในเหตุการณ์นั้นด้วยอ่ะแต่วันนี้วันนี้ฉันเสี่ยงแล้ว
อืม ค่ะ อา
วันนี้คุณก็ได้รับได้รับสิทธินั้นนะครับ
อา ค่ะ ที่ ทีนี้ เอ่อ ระบบป้องกันเรื่องการมาขอรับและไม่เอาไปตรวจ ยังไงคะ สมมุติว่าขอรับแล้วเอาไปขายแบบเนี้ย หรือเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้แบบนี้นะคะค่ะ
โอ้ คือ
คุณหมอคะ
เอาเอาอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
เราก็จะติดติดคำว่า not for sale คือไม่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 ไว้สำหรับการซื้อขายอันที่หนึ่งนะถ้าเกิดว่าประชาชนไปซื้อไอ้ยี่ห้อนี้มาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกผมผมอ่านบอกยี่ห้อได้ใช่ไหมที่เขียนว่า แอล อีพี
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ยูฮะอ่าไม่อ่านว่าเลอปู่หรืออะไรอะนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยห้ามซื้อขายนะครับคือก่อนหน้านี้ก่อนก่อนหน้าที่เอามาแจกรู้สึกว่าทางทางส่วนของบริษัทที่เขาเคยออกมาจำหน่ายไปรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งคิดว่าซื้อก็ซื้อกันไปแล้วแต่ว่าณตอนนี้ถ้าใครเอามาขายถือว่าไม่ใช่แล้วนะฮะถือว่าต้องเป็นเป็นของสปสชเขาห้ามขายนะอันที่หนึ่งอันอันที่สองคือที่รับไปแล้วไม่รายงานผลหรือไม่ยอมตรวจนี่แหละที่เราเป็นห่วงอยู่
อืม อา ค่ะ
เพราะบางบางคนเอาเอาเอาไปเก็บ
อา
<laughs>
ค่ะ
เออเอาไปอ่านั่นแหละนั่นแหละที่เราเป็นห่วงเราว่าไม่คือถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็ไม่ควรไปรับแล้วปิดโอกาสคนอื่นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วนี้รับไปแล้วก็ถ้าถ้าคุณเสี่ยงคุณดึงได้มีสิทธินั้นรับแล้วช่วยตรวจแล้วก็รายงานผลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วตอนนี้ของ สปสช. นะคะ เขต สิบสอง สงขลาเนี่ย ได้มาทั้งหมดกี่ชุด ตอนนี้แจกไปแล้วเนี่ยขนาดไหนคะ คุณหมอคะ
เออเรามีโควต้าทั้งหมดในห้าแสนหกหมื่นชุดเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็คาดว่าถ้าหมดเราก็จะไปขอจะมีสำรองที่ที่ทางส่วนกลางอยู่จำนวนหนึ่งตอนนี้เราเราเริ่มตกลงวันเราได้มาจริงๆคือได้วันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะยี่สิบสามกันยาที่ผ่านมาตอนนี้ถึงเวลานี้เราแจกไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ชุดแล้วครับ
อืม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ชุด แล้วแล้ว
อ่า
อัต เอ่อ เปอร์เซ็นต์การรายงานผลกลับมาเป็นยังไงคะ?
ราย รายงานผลมาประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับประมาณไม่ประมาณนะครับรายงานผล หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ชุด นะฮะก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ เพราะอะไรคะ เพราะว่าทำไม่เป็น
น้อย ก็
ทำไม่ถูก ไม่รู้ว่าต้องรายงานหรืออะไรคะ อันนี้เรา เรา เราก็
ก็
ส ตั้งสมมติฐานว่าเจตนาบริสุทธิ์แล้วกันว่าคนที่จำเป็นต้องใช้จริง ๆ อะสมมุติเป็นสมมติฐานนี้ก่อนนะคะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับหรืออีกแบบหนึ่งคือเขาไม่รายงานในระบบเขาก็รายงานในพื้นที่เขาเลย
อืม ค่ะ
เลยมันเหมือนกับว่าผมไปตรวจแล้วผมบวกผมก็ผมก็รู้อยู่ว่าผมบวกผมต้องไปโรงพยาบาลผมก็โทรบอกโรงพยาบาลใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมก็ลืมไปทำใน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 เป๋าตังค์ให้อ่านั่นผมก็ในผมคิดในแง่นี้นะฮะแต่เข้าใจว่าบางส่วนเนี่ยอย่างเมื่อวานเจอน้องหนึ่งเขาขอไปผมก็ถามว่า
ค่ะ ในแอป ค่ะ
ไปเป็นเสี่ยงอะไรเขาบอกว่าเขาจะเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วจังหวัดที่เขาจะไปอ่ะต้องมีผลตรวจนี้ด้วย
อา
แล้วเขาบอกอ้าวแล้วผมว่าไอ้นี่เราไม่ออกแล้วรับรองแพทย์นะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูจะถ่ายวิดีโอไว้ตอนหนูตรวจ
อ๋อ เหรอคะ
เขาบอกเขาผมก็ไม่รู้ทางจังหวัดแต่เขาเขารับไม่มาวิดีโอเหล่านี้แต่จริงๆถ้าถ้าเราทำจริงก็ก็รับได้นะฮะ
อา เดี๋ยวถ้าอย่างงั้น แล้วเคสนี้เขาเสี่ยงยังไงล่ะคะ?
เขาบอกว่าเขาผมก็ไม่กล้าถามเรื่อง
เขาทำไมเขาถึงประเมินความเสี่ยงได้ผ่านล่ะคะ ถ้าอย่างงั้นคุณหมอคะ ถ้าเป็นอย่างงี้
เขาคงเขาคงบอกว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่กล้าถามเขาเพราะว่าตอนที่ไปเห็นแต่เขารับมาแล้วไงเขารับมาแล้วไงถูกไหมอ่าเขารับมาแล้วก็ไปเจอเขาหน้าหน้าร้านแบบที่ไปเยี่ยมเยี่ยมที่ร้านยาเนี่ยเขารับมาแล้วก็ไม่กล้าถามว่าคุณเสี่ยงอะไรแต่ถามว่าแล้ว
ค่ะ อ๋อเออ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ถามว่า แล้วนี่ นี่เอาไปเสี่ยงอะไรเขาบอกว่าเขาพูดเลยว่าเขาจะไปต่างจังหวัดแล้วจังหวัดนั้นเขาให้ให้ให้รับผมว่าเขาคงประเมินข้อใดข้อหนึ่งว่าเสี่ยงนะฮะหรือว่า
ค่ะ อืม อา
อ่าผมเดาว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ ต้องยอมรับว่า สาม ข้อที่ ที่ ที่ให้ประเมินเนี่ย จริง ๆ เราก็สามารถประเมินให้เสี่ยงได้ อะ ต้องพูดอย่างงั้น ใช่ไหมคะ คุณหมอคะ
ใช่ใช่ใช่ต้องยอมรับอย่างนั้นว่า
อ่า เราประเมินให้เสี่ยงได้ หรือประเมินให้ไม่เสี่ยงก็ได้
ครับ
แต่ถ้าคนที่ลงทะเบียนแสดงว่าเขาอยากจะตรวจ อยากจะได้ชุด มันก็ประเมินให้เสี่ยงได้ ถูกไหมคะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยโดยสำนักงานเนี่ยก็ก็กังวลเล็กน้อยนะฮะก็เราก็จัดหามาให้ประชาชนก็ไม่เป็นไรครับแต่รับแล้วขอขอให้ใช้ขอให้ใช้
เอ่อค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างงั้นก็แบบนี้ไหมคะ คือส่งให้ทุกครัวเรือนไปเลย แล้วผ่านระบบแบบขนส่งถึงบ้านไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมคะ คุณหมอคะ
ก็มีมีประชาชนเสนอมาเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าว่าทำทำไมจึงไม่ทำอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นอย่างนี้ฮะส่วนหนึ่งคือก็ต้องเรียนให้ทราบว่าข้อมูลของสำนักงานเองไม่ได้อัปเดตเรื่องที่อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สมมติว่าอย่าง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 ผมเนี่ยมีสิทธิ์บัตรทองอยู่ต่าง
ค่ะ
ต่างจังหวัดแต่ตอนนี้ตัวผมอยู่หาดใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปที่บ้านอาจจะไม่มีคนก็ได้คือผมไม่อยู่แล้วก็ได้ไม่ออกไหมฮะ
อืมค่ะ
นี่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 คือจุดอ่อนจุดอ่อนของระบบจริงๆนะฮะ
อ๋อ เพราะว่าถึงจะมีการคัดกรองและประเมิน แต่จริง ๆ แล้วเป็นการประเมินแบบหลวม ๆ สาม ข้อง่าย ๆ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่อยากได้เขาก็อยากจะเอาไปตรวจอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เขาก็ประเมินให้เสี่ยงก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้ระบบแบบให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย หรือแจกไปเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ <chuckles> หรือว่ายังไง
ก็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 จะรับข้อเสนอไว้นะครับจะจะจะเรียนท่านผู้บริหารระดับสูงให้ว่าเนี่ยทางทาง
นะคะ <chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
ทางประชาชนหรือทาง
ค่ะ
ทางสื่อก็เสนออย่างนี้มานะครับผม
เอ่อเพราะว่าในเมื่อการประเมินก็ง่าย ๆ สาม ข้อ แล้วเราก็สามารถประเมินให้เสี่ยงได้ ใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกคนเข้าถึงแบบง่าย ๆ กันไปเลยนะคะ แบบที่ไม่
ครับครับ
ใช่ไหมคะ คุณหมอคะ ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ย้ำนิดหนึ่งนะคะว่า เอ่อ คนที่ตรวจแล้วเจอ คุณหมอย้ำประเด็นนี้นิดหนึ่งค่ะว่า ข้อปฏิบัติเขายังไงคะ ตรวจแล้วเป็นบวกนะคะ ค่ะ อา ค่ะ
เบื้องต้นนะครับตรวจและเป็นบวกนี่อย่าลืมก่อนอันแรกชุดตรวจนี่ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมไว้เลยว่าเป็นขยะติดเชื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะที่แรกก่อนใกล้ตัวอันที่สองก็รีบติดต่อหน่วยบริการใกล้บ้านนะครับนะครับ
อืม
นะหลังหลังจากที่แจ้งรายงานรายการผลในแอปด้วยนะฮะแล้วก็รีบติดต่อสถานพยาบาลหรือหน่วยบริการใกล้บ้านหรืออย่างน้อยก็ติดต่อกลับไปที่ที่ที่เรารับมาว่าตอนนี้เราตรวจแล้วบวกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางระบบเนี่ยตอนนี้ในเขตสิบสองเราเจ็ดจังหวัดเนี่ยทุกอำเภอมีระบบในการที่จะรับผู้ที่ติดผู้ที่สงสัยว่าติดเชื้อแล้วกันหรือผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยรับไปดูแลนะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวทางสถานพยาบาลก็จะประเมินตัวท่านเองว่าว่ามีความเหมาะสมที่จะดูแลแบบไหนนะครับ
อื ม อา
อ่านะครับแล้วก็บางบางบางแห่งเขาก็จะแนะนำหรือมีคนมารับท่านไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพิ่มเติมหรือเอ็กซเรย์ปอดเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
เพื่อเพื่อจะได้ความปลอดภัยกับท่านที่สุดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องต้องต้องรักษาระยะห่างแล้วก็ใส่แมสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แยกตัวเองออกจากคนใกล้ชิดเลยนะครับเมื่อรู้ว่าบวกนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วก็ถ้า เอ่อ ถ้าเกิดเขาเป็นบวกเนี่ย คนที่ติด ที่นะคะ ATK แล้วเขาบวกแล้ว จะมีการตรวจซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ทุกรายไหมคะ? ค่ะ
เอ่อแล้วแล้วแต่สถานพยาบาลแต่ละแห่งนะครับตรงตรงนี้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในในพื้นที่เราก็จะได้รับการตรวจซ้ำนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในวันนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือก็คืออาจจะรับเข้าระบบก่อนเช่นบางแห่งรับไปเข้า
ค่ะ
community isolation ที่ที่กักกันในชุมชนแล้วก็แยกไว้ก่อนนะฮะอยู่อาจจะอยู่อีกในโซนหนึ่งโซนแล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะเพราะว่าบางครั้งการตรวจไอ
ค่ะ ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยก็มาตรวจเป็นรอบๆนะฮะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าตรวจได้ทันทียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมฮะวันรุ่งขึ้นเนี่ยได้รับการตรวจพอตรวจเสร็จพอรู้ผลว่าบวกแน่นอนก็อาจจะย้ายไปอยู่อีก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 โซนหนึ่งนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ก็เพราะฉะนั้นวิธีการนะคะ ตอนนี้ถ้าจะต้องการรับชุด ATK เนี่ย เอ่อ ก็สามารถ ถ้าใครที่ใช้แอปพลิเคชัน เอ่อ ทำทางแอปพลิเคชันไม่เป็นเนี่ย ก็สามารถจะติดต่อที่ รพสต. ได้ใช่ไหมคะ คุณหมอคะ ค่ะ
ได้ครับได้ครับคือทั้งรพสตทั้งโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
จะมีอีกระบบหนึ่งเรียกว่าระบบอสมเป็นไว้เป็นเป็น white list นะฮะเหมือนกับฉีดวัคซีนโควิดนะฮะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านก็ก็ลงลงลงแอปแต่แอปนี้ต้องแอปอ่าแอปเรียกว่าแอปถุงเงินที่เป็นลูกของรพสตอีกครั้งหนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนเป็นสาขานะเป็นสาขาแล้วก็
อืม อืม
นำนำชื่อของประชาชนหรือที่เรารับผิดชอบอยู่นะคนในพื้นที่
ค่ะ
นะชื่อกับเลขสิบสามหลักนะมามาเข้าเรียกว่า
ค่ะ
whitelist ก็เป็นคนหนึ่งอาจจะสามารถทำได้ร้อยร้อยคนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ไปขอไปขอรับไปกับรพสตหรือโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดอะไรก็ได้นะฮะ
อา
แล้วก็ซึ่งแต่คนเหล่านี้เมื่อรับไปแล้วก็จะไม่ก็จะหมดสิทธิ์ไปนะครับจนกว่าเขาจะรายงานผลมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่รายงานผลเขาก็จะไม่ได้สิทธิ์ไปแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ถ้ามา เอ่อ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างงั้น ถ้าเราไปติดต่อที่ ที่ร้านยา ขอรับประเมินแล้วนะคะ เราส่งไม่ อ๋อ แต่ยังไงก็ต้องไป ไปส่ง ส่งผลเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันอยู่ดี
คือคือ
ทางร้านยาก็จะให้คำแนะนำเรื่องใช้แอปพลิเคชันอยู่ดีใช่ไหมคะ
คือคือตอนอ่า
คุณหมอคะ อันนั้น
ครับครับถ้าไม่มีแอปนี่ยังก็คงต้องไปรับในในหน่วยบริการของของรัฐเท่านั้น
ค่ะ
ที่ก็ทำ whitelist ได้แต่ของร้านยาเนี่ยเขาจะไม่ทำ
ค่ะ
whitelist ให้ฮะของร้านยาก็จะแจกคนที่มีแอปเท่านั้นแล้วก็ประเมินตนเองมาแล้วเท่านั้นครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา เอาล่ะค่ะ นี่ก็คือ คือคิดว่าอนาคตเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ข้อกำหนดอาจจะคลายและการทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเข้าถึง ATK มากกว่านี้ อันนี้ถือว่าเป็นเริ่มต้นก่อน ถ้าอย่างงั้นนะคะ คุณหมอคะ ค่ะอา
ครับครับ
เริ่มต้นจากการค่ะ
เอ่อ อนาคตนี้ก็ต้องเรียนทราบว่าล่าสุดนี้เมื่อเมื่อเมื่อต้นสัปดาห์นี้รู้สึกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขหรือกรมวิทยาศาสตร์นี่ได้
ค่ะ
ได้ได้ปรับปรับอันลดลดอะไรลดกฎระเบียบอะไรบางอย่างทำให้
ค่ะ ค่ะ
มีการจำหน่าย ATK ที่เป็นโฮมยูสที่ถูกลงนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ราคาเข้าถึงได้ประมาณสามบาทสามสามสี่สิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับ
อาใช่
ซึ่งซึ่งคิดว่าต่อไปน่าจะจัดหากันง่ายขึ้นนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าพอดูนโยบายเรื่องการเปิดเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนำร่องท่องเที่ยว หรือเปิดให้ทำ <unintelligible> ก็จะเห็นว่า แม้แต่คนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็เถอะ ก็มีข้อกำหนดในการตรวจ ATK แล้วผลต้องมีการรับรองอย่างถูกต้องด้วย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นภาระส่วนเพิ่มของประชาชน ซึ่งรัฐก็มีหน้าที่ในการที่มาดูแลให้ไม่เป็นภาระมากจนเกินไปด้วย อันนั้นน่าจะ อะไรคะ เอ่อ น่าจะมีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงเรื่องกฎเกณฑ์ที่มันคลาย คลาย เขาเรียกว่าคลายลง คลายลงเนี่ยมากขึ้น ๆ สำหรับเรื่อง ATK คิดว่าอย่างงั้นไหมคะ ค่ะ น่าจะอย่างงั้นนะคะค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ก็คือจะเหมือนกับต่างประเทศที่เราได้ยินมาว่าสามารถหาได้ทั่วไปนะฮะนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อา เอาล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้มีมีอีกนิดหนึ่งครับคราวก่อนติดคุณอรุณรัตน์อยู่ที่ว่า
ค่ะเชิญค่ะ เรื่องอะไรคะ?
ตรวจได้ถึงเด็กเด็กเด็กกี่ขวบเรื่อง ATK นี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่า คือคือเนื่องจากว่าเราไปรีวิวมาแล้วนะฮะคือเวลาเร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 าใส่กันที่จมูกนะไอ้ไอ้ไอ้ชุดนี้ต้องใช้ที่จมูกนะครับวนวนวนที่รูจมูกเราวนก็
ค่ะ
ใส่ไม้เข้าไปเนี่ยไม่เกินสองเซนนะฮะประมาณสองเซนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กเด็กเล็กๆเนี่ยจมูกเขาเล็กก็คงทำไม่ได้นะฮะต้องให้เด็กโตหน่อยนะครับก็ประมาณสักสิบสองสิบสามขวบขึ้นไปนะครับเล็กเล็กเล็กกว่านั้นเนี่ยไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าการที่เราแยงจมูกลึกขึ้นไปนี่มันก็อันตรายเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ใช่ ๆ เพราะฉะนั้น สิบ ถ้าต่ำกว่า สิบสอง แนะนำให้ทาง เขาเรียกว่าไปโรงพยาบาลดีกว่านะคะ
ผู้ปกครองพาไปโรงพยาบาลดีกว่าครับ
ให้ผู้ปกครองไปโรงพยาบาลอย่าทำเองนะคะ ค่ะ
ครับครับผมครับ
ค่ะค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คือ เอ่อ ท่านนายแพทย์วีรพันธ์ ลีธนกุล ผู้อำนวยการ สปสช.เขต สิบสอง สงขลา คือระบบมันคือ เขาเรียกอะไรคะ การประเมิน สาม ข้อง่ายๆว่า มันเป็นการประเมินแบบพื้นฐานง่ายๆ ซึ่งดิฉันจะประเมินให้เสี่ยงก็ได้ อ่ะ พูดอย่างนั้นนะคะ มันเหมือนเป็นการประเมินที่ไม่ตึง แต่ว่าก็ต้องประเมิน ประเมินแล้วเสี่ยงแล้วคุณถึงจะได้ คือมันเหมือนกับ แล้วทำไมไม่ให้ง่ายไปเลยล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ที่คุณหมอบอกคือแจกไปแล้วว่านะคะ ขอไปแล้วหมื่นกว่าราย แล้วก็รายงานผลมันแค่หลักพันน่ะนะ ผ่านแอปพลิเคชัน แล้วทีนี้ก็จะมีอีกที่บางคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้างั้นคนที่ประเมินไปแล้วไม่ได้ตรวจ แต่ว่าเอาไปขาย โอเค ถึงจะติดป้ายว่าห้ามขาย แต่ว่าบางทีมันเป็น มันเป็นข้อตกลงร่วมกันที่เขาสมัครใจทั้งคนขายและคนซื้ออะ เออ ยังไงนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นเครื่องมือที่รู้ว่ามัน มัน อะไรนะ มัน มันคุมไม่ได้หรอก อะไรก็ทำไมไม่ทำให้ง่ายกว่านี้ อนาคตจะต้องง่ายกว่านี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเปิดเมืองนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะขับเคลื่อน เอ่อ เศรษฐกิจเนี่ยนะคะ เอ่อ ที่มีการนำร่องการท่องเที่ยวเนี่ยที่บอกว่าจะต้องมีผลตรวจถึงแม้ว่าคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วอะนะคะ การจะเข้าร้านการจะต้องมีผลตรวจ ATK แบบที่เจ้าที่รับรองด้วยอย่างเงี้ย คือถ้ายังเช่นประเมินแล้วคุณยังไม่เสี่ยงแล้วคุณต้องไปตรวจ ATK สามสี่ร้อย แล้วก็มีคนรับรองด้วยเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง เห็นว่ามันก็เป็นภาระของประชาชนนะคะ แต่ว่าตอนนี้โดยหลักการการประเมินความเสี่ยงเข้าไปสามารถแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ไปที่รพสตได้ ไปที่โรงพยาบาลได้ แล้วก็ถ้า เอ่อ จะไปรับที่ร้านยาสามารถเข้าไปดูรายชื่อร้านยาในเว็บไซต์ สปสช.เขต สิบสอง สงขลาได้ หรือถ้าคุณประเมินความเสี่ยงแล้ว สาม ข้อ แล้วคุณเสี่ยงนะคะ สองในสามก็ผ่านแล้วค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ลองประเมินดูนะคะ ก็จะเห็นมีรายชื่อสถานประกอบการหรือร้านยาที่คุณสามารถไปเอาชุด ATK ได้ เขาจะบอกเลยมีที่ไหนบ้าง บอกระยะทางด้วย คุณก็ไปรับ ไปรับเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอคำแนะนำจากจุดที่คุณรับมาได้ มีผลออกมายังไงก็รายงานเข้าไปในแอปพลิเคชันได้ ถ้าคุณยังเสี่ยงอยู่ครั้งแรกเอามาทดสอบแล้วปรากฏว่ายังเป็นลบอยู่ แต่คุณยังเสี่ยงอยู่ประเมินใหม่แล้วก็รับใหม่ได้นะคะ อืม นี่แหละค่ะ